ผมรู้สึกได้ทันทีว่ารถคันนี้เป็นเหมือนงานศิลปะ เหมือนเราขับรถแล้วก็มีเพชรประดับอยู่ทั่วทั้งรถเลย ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมได้มีโอกาสก้าวเข้ามานั่งใน Bentley Flying Spur คันนี้เนี่ยผมรู้สึกได้ทันทีว่ารถคันนี้เป็นเหมือนงานศิลปะที่เขาค่อยๆบรรจงแต่งแต้มนะครับค่อยๆลง detail หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปกับรถคันนี้เยอะมากๆ สิ่งแรกที่เรารู้สึกได้ก็คือมันมีการผสมผสานกันระหว่างความหรูหรา Luxury กับความสปอร์ตนะครับคันนี้ทางลูกค้าเองก็ได้มีการ config ตัว Veneer Trim เนี่ยเป็น High Gloss Carbon ด้วยนะครับแล้วก็ตัวรถเองอย่างที่บอกมันมีความผสมผสานระหว่าง Luxury กับ Sport Bentley ก็ยังคงใช้โครเมียมในการตกแต่ง trim ต่างๆ ให้มันดูหรูหราแล้วก็ตัดกันกับตัว High Gloss Trim ด้วยนะครับสีของภายใน Bentley ก็เลือกที่จะตกแต่งด้วยสีโทนสว่างทำให้ทุกครั้งที่เราเข้ามานั่งแล้วเรารู้สึกไม่อึดอัดรู้สึกโปร่งและโล่งสบายทำให้ภายในห้องโดยสารที่มันปกติมันก็กว้างอยู่แล้ว มันยิ่งดูกว้างเข้าไปอีกนะครับส่วนตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมองว่ามันมันไม่มีอะไรให้ดูเลยเหรอจริงๆแล้วเวลาเราเข้ามานั่งในรถเรากดปุ่มสตาร์ทปุ๊บตรงเรือนไมล์มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับเป็นมาตรวัดความเร็วหรือรอบเครื่องยนต์ต่างๆส่วนจอกลางเนี่ยมันก็จะพลิกขึ้นนะครับเป็นหน้าจอ Infotainment แล้วก็บอกถึงรายละเอียดรถต่างๆการตั้งค่าต่างๆของตัวรถด้วยนะครับและนอกนั้นยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะมันยังมีหน้าจอที่เป็นสปอร์ตขึ้นมาด้วยถ้าเรากดตรงปุ่มสกรีนตรงนี้มันก็จะพลิกขึ้นมานะครับจะมีเกจวัดขึ้นมาอีกสามตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวที่วัดอุณหภูมิภายนอกนะฮะให้ดูแบบเป็นเข็มให้ดูสปอร์ตส่วนตัวที่สองก็จะเป็นเข็มทิศไปไหนไม่ต้องกลัวหลงทางแน่นอนมีเข็มทิศด้วยและตัวที่สามนะฮะก็จะเป็นตัววัดความเร็วนะครับเป็นนาฬิกาจับเวลานั่นเองนะครับสำหรับท่านที่อยากลองวิ่ง quarter mile จับเวลาดูนะฮะ Bentley Flying Spur เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเขาค่อยๆบรรจงแต่งแต้มทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยลงไปบนตัวรถนะครับด้วยมือคนนะครับเป็น handcraft ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะสังเกตได้ว่าการเดิน stitching พวกนี้มันจะมีความเขาเรียกว่าไม่ perfect อาจจะมีเบี้ยวนิดนิดหน่อยๆให้รู้สึกว่าเนี่ยมันคืองานที่ถูกรังสรรค์หรือปั้นแต่งด้วยมือคนขึ้นมาจริงๆและแน่นอนมันมี iconic บางอย่างที่ Bentley เขาฝังเอาไว้กับตัวรถทุกชิ้นส่วนโดยเฉพาะภายในห้องโดยสารเนี่ยเยอะมากก็คือ Diamond Cut Pattern ซึ่งมันถูกฝังอยู่ในทุกจุดของตัวรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดที่เล็กที่สุดอย่างตรงช่องแอร์ตรงนี้ช่องแอร์ด้านข้างหรือปุ่มปรับต่างๆปุ่มปรับ control ต่างๆนะครับรวมถึงก้านไฟเลี้ยวนะครับก้านไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนหรือแม้แต่ multifunction ตรงพวงมาลัยตรงนี้ก็ยังเป็นเลยแม้แต่ปุ่มปรับเปิดปิดแอร์ตรงนั้นก็มีรวมถึงแผงประตูหน้าหลังนะครับเบาะคนนั่งพวกนี้ก็จะถูกใส่ iconic ตัวนี้ไว้เพื่อเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความหรูหรานะครับเหมือนเราขับรถแล้วก็มีเพชรประดับอยู่ทั่วทั้งรถเลยนะครับและแน่นอน Bentley เองเนี่ยก็จะมีการใช้โลโก้ของเขาเนี่ยตกแต่งภายในโดยสารเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับหรือแม้แต่แป้นเบรกนะครับไอคอนที่อยู่ในนาฬิกานะฮะหัวเกียร์นะครับหรือแม้แต่ตรงหลังเบาะนี่ก็มีโลโก้ Bentley ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือรถที่หรูหราจริงๆนะครับ